การมีลูกที่แข็งแรงสมบูรณ์นั้นเป็นความหวังของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมก่อนตั้งครรภ์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากค่ะ วันนี้มาพูดคุยกับสูตินรีแพทย์นะคะ แพทย์หญิงสิริพัฒน์ปรีชาสนองกิจค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ การเตรียมความพร้อมก่อนที่จะตั้งครรภ์เนี่ยมันมีความสำคัญมากขนาดไหนคะคุณหมอ
ค่ะ ก็อย่างส่วนใหญ่แล้วการเตรียมก็คือในเรื่องของการที่ว่ามีการตรวจสุขภาพอะค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก่อนการตั้งครรภ์นะคะ ก่อนที่เตรียมพร้อมตั้งมันจะเริ่มแต่ก่อนจะมีการแต่งงานจนถึงว่าถ้าไม่ได้ตรวจช่วงนั้นก็ไปตรวจเตรียมก่อนที่จะมีลูกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอันนึงที่แนะนำให้เตรียม ส่วนใหญ่ก็คือการตรวจสุขภาพร่างกายทั้งคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็
ค่ะ
การตรวจทางห้องปฏิบัติการก็คือเจาะเลือดอะค่ะ ดูว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมที่จะถ่ายทอดจากคุณพ่อคุณแม่ไปหาลูกค่ะ เช่น ซึ่งมันจะมีผลที่ทำให้เกิดอันตรายกับลูก ปัจจุบันก็อย่างโรคทางพันธุกรรมต่างๆ อย่างที่อาจจะเคยได้ยินก็คือโรคเลือดทาลัสซีเมียค่ะ ก็คือเป็นโลหิตจางชนิดหนึ่งที่ถ่ายทอดจากคุณพ่อครึ่งหนึ่งคุณแม่ครึ่งหนึ่งไปหาลูกค่ะ ซึ่งยังเป็นโรคที่ไม่สามารถจะรักษาได้ในปัจจุบันนะคะ
ค่ะอืม
ค่ะหรืออย่างโรคอื่นๆที่เกิดจากโรคประจำตัวคุณแม่ เช่นเบาหวาน
ค่ะ
หรือโรคอายุรกรรมอื่นๆ เรื่องไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ลักษณะแบบนี้
ค่ะก่อนที่คู่สมรสวางแผนว่าอยากจะมีลูกอยากจะให้ภรรยาตั้งครรภ์เนี่ยนะคะควรจะต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนสักประมาณนานเท่าไหร่อะคะคุณหมอ
ปกติแล้วนี่ถ้าได้เช็คคือดีที่สุดนะคะที่แนะนำคืออาจจะเช็คตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานเลยได้เตรียมเตรียมพร้อมเอาไว้เลยค่ะหรืออย่างน้อยก่อนที่จะมีลูกก่อนจะตั้งครรภ์อย่างน้อยๆที่สุดก็น่าจะสักประมาณสามเดือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพื่อจะได้ทราบก่อนและได้วางแผน
อืม ค่ะการวางแผนที่ว่านี้เนี่ยต้องวางแผนเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มแต่การตรวจใช่ไหมคะเพราะเราจะได้ทราบว่าอย่างบางครั้งการตรวจเบื้องต้นในเรื่องทาลัสซีเมียเนี่ยมันก็จะทราบผลเบื้องต้นแต่บางครั้งมันจะมีภาวะเขาเรียกโรคที่แฝงอยู่อะค่ะคือไม่มีอาการแต่เป็นแฝงชนิดที่ไม่รุนแรงค่ะแล้วสารนี้ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจอย่างบางครั้งการตรวจใช้เวลาสามสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะกว่าจะทราบผลถ้าเกิดเราได้มีการวางแผนล่วงหน้าเราก็จะเตรียมตัวได้ว่าเราจะต้องทำในขั้นตอนต่อไปยังไงลักษณะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าตรวจพบออกมาแล้วว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ต้องทำไงต่อไปอะคะ
ค่ะก็คือสมมติถ้ามีโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือช่วงตั้งครรภ์แล้วเนี่ยเราก็จะต้องเช็คดูความเสี่ยงคือโรคส่วนใหญ่คือหลายๆโรคเนี่ยบางบางโรคอาจจะยังเช็คไม่ได้ค่ะแต่อย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างอย่างทาลัสซีเมียเนี่ยปัจจุบันเราสามารถจะเช็คได้ว่าลูกเป็นมีความผิดปกติเป็นแบบไหนได้บ้างอะค่ะเช่นอย่างกรณีอย่างสมมติถ้าคุณพ่อมีความเสี่ยงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความเสี่ยงเช่นเป็นพาหะอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่ลูกจะเป็นพาหะเหมือนคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปกติเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งหรือถ้าเป็นพาหะทั้งสองคนความเสี่ยงต่อการเป็นโรคก็จะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะซึ่งในการเตรียมนี่ก็คือเราก็จะมีการที่ปัจจุบันทำได้ก็อย่างเช่นการเจาะตรวจน้ำคร่ำอะค่ะเพื่อจะเช็คดูว่าลูกของเราเนี่ยผิดปกติลักษณะแบบไหน
อืม อืม
ในช่วงอายุครรภ์ประมาณช่วงสี่เดือนหรือสิบหกสัปดาห์ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ถ้าไปตรวจมาพบความผิดปกติได้เนี่ยเราสามารถจัดการแก้ไขยังไงได้บ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วนี่ถ้าเกิดเราทราบเนี่ยปัจจุบันยังมีบางโรคอย่างที่ยกตัวอย่างคือทาลัสซีเมียซึ่งเราสามารถจะคัดกรองตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์ได้ว่าลูกมีโอกาสจะเป็นลักษณะไหนบ้างถ้าออกมาเป็นพาหะเฉยๆหรือปกติอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไม่จำเป็นต้องทำอะไรยังสามารถตั้งครรภ์ต่อไปได้เพราะว่าการเป็นพาหะหรือแฝงอยู่แบบนี้ค่ะไม่มีความรุนแรงมากก็คือสามารถจะให้เด็กคลอดออกมาได้ถ้าเกิดมีความผิดปกติที่รุนแรงเนี่ยเราก็ต้องมีการคุยกันกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็ตัดสินใจกันอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้นอกนอกจากโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้วพบว่าถ้าคุณแม่เนี่ยเขามีโรคประจำตัวบางอย่างอยู่โรคอะไรบ้างที่มันอาจจะส่งผลต่อลูกได้ถ้าเกิดจะมีการตั้งครรภ์ต่อไปในอนาคต
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคทางอายุรกรรมนะคะที่มักจะมีผลเช่นอย่างกรณีแรกอย่างโรคของต่อมไร้ท่อพวกเอ่อเรื่องเบาหวานค่ะถ้าควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีก็จะมีผลต่อตัวลูกเช่นเกี่ยวกับน้ำหนักลูกการเจริญเติบโตของลูกว่าจะผิดปกติตอนตั้งครรภ์นะคะเช่นเจริญเติบโตช้าตอนตั้งครรภ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของโรคของระบบต่อมไร้ท่ออีกโรคหนึ่งที่เจอได้บ่อยอย่างเช่นเรื่องของต่อมไทรอยด์อะค่ะไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือไทรอยด์พร่องการทำงานน้อยกว่าปกติอะค่ะ
ค่ะ
พวกนี้ก็มีผลไปหาลูกได้เช่นไทรอยด์เป็นพิษอาจจะทำให้ลูกมีภาวะต่อมไทรอยด์ฮอร์โมนทำงานน้อยหรือที่เขาเรียกโรคเอ๋อมีผลกับระดับสติปัญญาลูกอะค่ะ
ค่ะ อืม
งั้นก่อนตั้งครรภ์ก็เราก็จะดูแลร่วมกันกับทางอายุรกรรมเพื่อปรับให้ให้คุณแม่ควบคุมอะค่ะให้ระดับฮอร์โมนไทรอยด์ปกติก่อนตั้งครรภ์
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในการเตรียมความพร้อมนอกจากจะไปตรวจดูโรคต่างๆแล้วทั้งทั้งทั้งที่ถ่ายทอดไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมสิ่งอื่นที่จะเตรียมได้เนี่ยเตรียมอะไรได้อีกคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากโรคต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำในเรื่องของถ้าคนไหนที่แต่งงานแล้วการตรวจภายในเพื่อเช็คมะเร็งปากมดลูกค่ะที่เขาเรียกแปปสเมียร์นี่ก็มีความสำคัญเพราะว่าอย่างน้อยๆเราจะได้ทราบว่ามันเป็นการหาระยะก่อนเป็นมะเร็งอะค่ะซึ่งเราจะได้รักษาได้หรือว่าได้ทำการ
ค่ะ
ตรวจวินิจฉัยต่อไปว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก่อนที่จะตั้งครรภ์ได้รักษาก่อนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะแล้วนอกเหนือจากการเตรียมในเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการร่างกายของคุณแม่ค่ะเช่นก็จะมักจะแนะนำให้ออกกำลังกายทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะสุขภาพที่แข็งแรงก็ทำให้เกิดการที่ระดับฮอร์โมนเพศปกติการตกไข่ปกติแบบนี้ค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะเรื่องอาหารล่ะคะ
ค่ะแล้วน้อง ค่ะเรื่องอาหารก็มีความสำคัญแล้วก็จะแนะนำว่าจริงๆการรับประทานอาหารครบห้าหมู่ให้หลากหลายก็มีความสำคัญค่ะไม่ใช่ว่ารับประทานอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวค่ะถ้าเรารับประทานอาหารได้ครบห้าหมู่ปกติแล้วเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสริม
ค่ะ อื
ในเรื่องของวิตามินหรืออาหารเสริมอื่นๆเลยค่ะซึ่งปัจจุบันก็คือราคาแพงด้วยถ้าเรารับประทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ก็มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พร้อมจะตั้งครรภ์
ค่ะอืมเดี๋ยวนี้อย่างคุณหมอที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่คู่สมรสที่เขาอยากจะตั้งครรภ์เนี่ยก็ให้เตรียมเรื่องสารที่เรียกว่าโฟเลตนี่มันคืออะไรคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นกลุ่มของกรดโฟลิกมันเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงของคนเราอะค่ะการรับประทานตัวยาโฟเลตเนี่ยล่วงหน้านะคะอย่างน้อยๆสามเดือนก่อนการปฏิสนธิอะค่ะจะช่วยป้องกันโอกาสเสี่ยงต่อการแท้งค่ะหรือปัจจุบันยังมีงานวิจัยว่าช่วยเพิ่มพวกระดับสติปัญญาระดับ ไอ คิว ของลูกด้วยอะค่ะอย่างน้อยๆสามเดือนซึ่งตัวยาเนี่ยรับประทานง่ายอะค่ะไม่มีผลข้างเคียงอะไรแล้วก็รับประทานวันละครั้งเดียว
อืม ค่ะ
ค่ะเม็ดหนึ่งห้ามิลลิกรัมแบบนี้ค่ะค่ะไม่ทำให้อ้วนคุณแม่ไม่ต้องกังวลเนี่ยค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าทานมากจนเกินไปหรือว่าวางแผนว่าน่าจะตั้งครรภ์ได้ประมาณนี้แต่ว่ามันยังไม่ตั้งครรภ์แล้วทานเกินไปเนี่ยมันจะมีผลเสียไหมคะ
ก็ อ่าไม่ค่ะเพราะว่าพอคุณแม่ตั้งครรภ์ในช่วงอย่างน้อยสามเดือนแรกเราก็ยังแนะนำให้รับประทานต่อเนื่องอะค่ะเพราะมันจะช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงช่วยในการป้องกันการแท้งของลูกอะค่ะ
ค่ะในรายที่คุณแม่เขาเตรียมตัวจะตั้งครรภ์แล้วพบว่ามีการใช้ยาอะไรอยู่เป็นปกติเนี่ยค่ะคุณหมอต้องแนะนำยังไงบ้างคะ
ยาเนี่ยปัจจุบันถ้าเกิดสมมติคุณแม่วางแผนจะตั้งครรภ์เราก็จะแนะนำว่าควรจะต้องคือถ้าเราจะมาเจอหมอก็คือแนะนำให้เอายามาให้ดูเลยก็จะดีค่ะหรือถ้าไม่งั้นก็จดเป็นชื่อมาแนะนำให้หยุดยานะคะจะดีที่สุดโดยเฉพาะยากลุ่มที่จะมีอันตรายกับลูกที่เจอเยอะอย่างเช่นคุณแม่ที่จะตั้งครรภ์ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นวัยที่ยังเป็นเรียกวัยเจริญพันธุ์ซึ่งยังรักสวยรักงามบางคนก็จะรับประทานยาปฏิชีวนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
รักษาเรื่องสิวบ้างเงี้ยค่ะยากลุ่มกรดวิตามิน เอ รักษาสิวซึ่งเราจะแนะนำให้หยุดอะค่ะเพราะพวกนี้มันจะมีอันตรายคือทำให้เกิดความพิการของลูกในครรภ์ได้อะค่ะ
ค่ะ อืม
อย่างน้อยต้องหยุดการรับประทานก่อนตั้งครรภ์ก่อนปฏิสนธิหนึ่งเดือนแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะส่วนใหญ่ยาที่จะมีผลไปถึงลูกได้เนี่ยนะคะจะเป็นยาทานเป็นส่วนใหญ่หรือว่ายาฉีดยาทาเนี่ยมันจะมีผลได้ไหมคะ
ใหญ่ ค่ะ จริงๆแล้วยายาส่วนใหญ่เป็นยากลุ่มยารับประทานนะคะแต่ยาฉีดเนี่ยเราก็ต้องดูตัวที่จะปลอดภัยสำหรับการวางแผนต่อการตั้งครรภ์นะคะเพราะยาฉีดหลายตัวมันก็คือจริงๆยาฉีดก็คล้ายๆยารับประทานเพียงแต่ออกฤทธิ์เร็วอะค่ะเท่านั้นมันก็จะเหมือนกันคือมีความเสี่ยงเหมือนกันในกลุ่มที่ถ้าคุณแม่วางแผนจะตั้งครรภ์อย่างยาบางกลุ่มเราก็แนะนำต้องหยุดต้องห้ามรับประทานนะคะ
ค่ะ
ค่ะหรือว่ายาทาเช่นกรดวิตามิน เอ ทาค่ะที่อย่างบางคนทาเพื่อป้องกันสิวหรือรักษาสิวเนี่ยค่ะก็ต้องแนะนำให้หยุดก่อนเพราะมันก็สามารถจะดูดซึมเข้ากระแสเลือดแล้วก็มีผลเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นพวกกรดวิตามินเอกรดผลไม้ที่อยู่ในเครื่องสำอางแบบนี้มันเข้มข้นพอที่จะส่งผลเสียไหมคะ
คือถ้าเป็นอย่างกรดผลไม้ธรรมดาพวก เอ เอช เอ เนี่ยใช้ได้ไม่มีอันตรายนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติกรณีกรดวิตามิน เอ นี่ต้องหยุดก่อนนะคะเพราะว่ามีพวกรายงานแล้วว่ามันส่งผลต่อความพิการของลูกอะค่ะมันต้องหยุดหมดเลยพวกกรดวิตามิน
อ๋อ ค่ะ
เอ รับประทานหรือว่าทา อย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะก่อนปฏิสนธิ
ค่ะ
ค่ะ
และยังมียาอีกประเภทหนึ่งก็คือก่อนหน้านั้นอาจจะคุณแม่ทานยาคุมกำเนิดเอาไว้นะคะทีนี้พอตั้งใจว่าจะตั้งครรภ์แล้วควรจะหยุดยาคุมกำเนิดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ปกติเราแนะนำเนี่ยอย่างยาคุมกำเนิดเนี่ยกลไกของมันก็คือการที่ไปทำให้เกิดการไม่ตกไข่ค่ะทีนี้การหยุดยาคุมกำเนิดอย่างน้อยๆเนี่ยค่ะคือเขาบอกว่าปกติแล้วจากงานจากปกติแล้วเนี่ยหยุดยาคุมกำเนิดประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยรังไข่ก็สามารถกลับมาทำงานได้แล้วแต่ปกติเราก็มักจะแนะนำให้หยุดประมาณสักสามเดือนก่อนการตั้งครรภ์นะคะเพื่อให้รังไข่กลับมาทำงานปกติจะได้เกิดการปฏิสนธิได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะและหลังจากที่ตั้งครรภ์แล้วสมใจแล้วเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยต้องมีการดูแลต่อเนื่องยังไงต้องมาพบคุณหมอยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้าทราบว่าตั้งครรภ์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจากประวัติของเรื่องของการขาดประจำเดือนหรือมีอาการร่วมคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะแบบนี้นะคะแต่ก็แนะนำว่าพอเริ่มทราบเนี่ยแนะนำให้รีบมาฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าการฝากครรภ์เนี่ยเราจะสามารถจะทราบถึงโรคต่างๆที่จะถ่ายทอดจากคุณแม่ไปหาลูกสามารถจะเช็คจากคุณพ่อได้ก่อนยิ่งมาได้เร็วเนี่ยการคัดกรองก็สามารถทำได้เร็วอย่างเช่นปัจจุบันการคัดกรองในเรื่องของโรคผิดปกติทางโครโมโซมลูกค่ะอย่างที่ทราบกันทั่วไปก็คือโรคดาวโรคปัญญาอ่อนชนิดดาวนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะคัดกรองได้ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณสามเดือนค่ะถ้าคุณแม่มาเร็วเราก็คัดกรองจากการอัลตราซาวด์ควบคู่กับเช็คเลือดคุณแม่ค่ะดูเรื่องของฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ค่ะก็สามารถจะบอกความเสี่ยงว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนต่อการมีลูกผิดปกติทางโครโมโซมอะค่ะ
ค่ะ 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 อืม อืมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทราบว่าระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยผู้หญิงเขาเสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคอะไรขึ้นมาระหว่างนั้นได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะมันมีโรคหลายโรคที่เกิดขึ้นระหว่างตั้งครรภ์ได้อย่างเช่นปัจจุบันที่ถือเป็นมาตรฐานแล้วเราจะคัดกรองในคุณแม่ตั้งครรภ์ช่วงอายุครรภ์ประมาณยี่สิบสี่สัปดาห์หกเดือนนะคะคือเรื่องของเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์เพราะเรื่องฮอร์โมนนะคะของการตั้งครรภ์จะมีผลทำให้ระดับน้ำตาลมันสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะก็จะมีการคัดกรองเรื่องเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์
ค่ะ อืมวิธีการรักษาถ้าเกิดว่าไม่สบายขึ้นมาในช่วงตั้งครรภ์แบบนี้ค่ะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติไม่สบายนะคะส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าไม่ควรจะไปซื้อยารับประทานเองควรจะมาตรวจกับสูติแพทย์ที่ฝากครรภ์อยู่อะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นโรคที่สามารถจะรักษาได้แล้วดูแลเองถ้าเกิดเป็นโรคที่เกี่ยวกับอายุรกรรมเราก็จะปรึกษาหมออายุรกรรมอย่างเช่นอย่างเราเจอภาวะเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้อายุรกรรมดูแลร่วมกันทางเราดูแลเรื่องลูกอายุรกรรมก็ดูแลเรื่องระดับน้ำตาลนะคะ
ค่ะ อืมค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณแม่มือใหม่ถึงคุณพ่อมือใหม่ด้วยก็ได้นะคะในการดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราตั้งครรภ์นะคะบางครั้งเราก็จะมองแค่ว่า ในแง่ของการที่ว่าลูกเราจะผิดปกติไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะคะนอกจากการตรวจเลือดแล้วเนี่ยในเรื่องอื่นอย่างเช่นอย่างบางกรณีคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยอาจจะประมาณในเรื่องของการที่ว่าลูกจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะตั้งท้องตอนไหนดีอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าโรงเรียนบางทีเขาจะนับเกณฑ์ที่เดือนพฤษภาคมแม่ก็อาจจะเข้ามาปรึกษาหมอสูก่อนว่าวางแผนจะตั้งครรภ์ช่วงไหนอะไรลักษณะแบบนี้นะคะเรื่องที่สองในเรื่องอีกเรื่องนึงที่สำคัญค่ะบางครั้งช่วงที่เราตั้งวางแผนจะมีลูกอะค่ะเราอาจจะไม่ได้นึกว่าเราก็คิดว่าแค่คุณพ่อคุณแม่สองคนก็สามารถจะดูแลน้องได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วการที่มีทีมที่ดีอะค่ะนั่นหมายถึงส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นญาติญาติคือการเตรียมให้มีคนช่วยที่พร้อมอะค่ะก็จะช่วยทำให้เราเลี้ยงลูกได้อย่างไม่เหนื่อยมากจนเกินไปนะคะ
ค่ะ ค่ะสำคัญอย่างมากสำหรับผู้ที่ขาดประสบการณ์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะก่อนที่จะมีลูกที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงต้องดูแลสุขภาพที่ตัวคุณแม่ก่อนค่ะทั้งหมดนี้คือช่วงคลินิกสนทนาค่ะช่วงต่อไปติดตามสวนสุขภาพค่ะ
โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ นวัตกรรมดูแล